ฮัลโหลเยสสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมตอนนี้อยู่กับผมกับรายการ Mister J Channel นะฮะ โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับเอ่อ <laughs> Minecraft นะครับ อยู่กับเกม Minecraft เออ โอเค แล้วผมไม่ได้มาสร้างเอ๋ยพวกนี้หรอกฮะ โอเค ก็คือจากวันนี้ก็จะมาสร้างบ้านกันนะครับผม โอเค แล้วเป็นบ้านแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็คือผมจะสร้างตามตามจินตนาการเลยนะ แล้วกันนะ อืม แล้วเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยเนาะ อืม อย่าอย่าอย่างแรก โอ้ยทำกูติดขัดจัง อย่างแรกผมว่าจะเอาไม้นี้ก่อน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม วางประมาณสามก่อนนะฮะ สอง สาม เดี๋ยวผมจินจินตนาการแป๊บนึงนะฮะ ปึ๊บ สอง สาม โอเค ผมก็ค่อยทำแล้วกัน ก็คือผมจะสร้างตามจินตนาการของผมเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะสวยสำหรับพวกคุณหรือเปล่านะ อ่า แล้วเป็นบ้านแบบแนวสองชั้นนะครับผมแบบนี้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแนวสองชั้น โอเค อันนี้อาจจะยังไม่เห็นรูปร่างนะฮะ ผมเป็นสร้างแบบแนวบ้านไม้แล้วกัน นะฮะ นะครับ โอเค โอเค อืม เอาไว้สักสี่บล็อกแล้วกัน สี่บล็อก อ่ะ ปั๊บ เดินเข้าไปอย่างเท่ๆ โอ้โห ประมาณนี้มันก็น้อยเกินไปเนาะ โอเค เพิ่มอีกสักสอง แล้ว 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 แล้วจะเป็นบ้านแบบ แบบใหญ่ๆนะฮะ โอเค ไม่รู้ว่าใช้เวลาสร้างประมาณเท่าไหร่กัน แต่ก็เป็นบ้านแนวใหญ่ๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะสร้างทีละสองข้างนะครับผม ปั๊บ อ่ะ แล้วประตูบ้านไว้ตรงกลางใช่ปะ เอาประตูแบบ แบบนี้แล้วกันเนาะ น่าจะสวยกว่า อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็พื้นบ้านเอาเป็นสีนี้ อ่ะ พื้นบ้านผมจะ อ่า กะว่าจะสลับสีเอานะฮะ แล้วตรงนี้ก็ลองดูนะ ผมจะลองดูว่าถ้าผมเอากระจกสี สีก็เอาประมาณแบบสีนี้แล้วกัน อ่ะ แบบนี้สวยกว่านะฮะ ปึ๊บ อืม ยังไงต่อดี โอเค ผมกะว่าผมจะทำหน้าบ้านก่อนแล้วกัน ผมเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบทำหลังบ้านก่อน เพราะว่าเวลาผมทำหลังบ้านแล้วก็จะไม่ค่อยสวยนะฮะ อ่า เอ่อ โอเค ผมจะค่อยๆทำไปนะฮะ ไม่รีบนะครับผม โอเค อ่า ใหญ่ประมาณนี้น่าจะพอแล้วแหละ อืม เดี๋ยวผมเช็คเฟซหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง โอเค ไม่มีอะไรนะครับผม ต่อไปก็ เอ่อ ตรงไหน ตรงไหนเอ่ย ตรงไหน ตรงไหนดี ตรงไหนดี อ่า คิดออกแล้ว เราก็มาทำ เอาเป็นบล็อกนี้ได้ไหม สวยไหม ปั๊บ เออ สวยอยู่ โอเคนะฮะ ก็บล็อกนี้มาเลย แล้วก็วางบล็อกนี้ไว้ แล้วก็ทำบล็อกไม้ไว้ข้างในอีกหนึ่งชั้นนะครับผม อ่ะ แล้วก็บล็อกนี้ทับเป็นตรงนี้ยาวไปเลย อ่า ผมจะทำหน้าบ้านให้ดูสวยก่อนนะครับผม แล้วค่อยทำด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ก่อน ปั๊บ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 อี อันนี้โน โน เอ่อ โนแบบนะฮะ ก็คือจินตนาการล้วนๆนะครับผม แต่บางทีก็อาจจะมีใครสร้างเหมือนนะ อ่า คล้ายๆมันเหมือนก็แล้ว แล้วกันไปนะฮะ ใครๆก็สร้างเหมือนกันได้ใช่ป่ะ อันนี้ก็วางแบบนี้แล้วกัน อ่า ผมคิดข้างในแล้วแหละว่าเพดาน เพดาน เออ เพดานข้างในจะทำเป็นยังไง โอเค ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วย บล็อก บล็อกอะไรดี บล็อกแบบนี้ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้ ผมว่านะ ผมจะต้องทำแบบนี้ไว้รอบบ้านเลยแหละ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ อืม อู้แป๊บเดียวก็ห้านาทีละ สงสัยต้องมี part สองเงียบๆโอเค ถ้าอยากใครใครอยากดู part สองก็ติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะอัพให้เร็วที่สุดเลย โอเค แบบนี้ก็คงยังจะไม่สวยนะฮะ ก็วางแบบนี้ วางแบบนี้ไว้ทุกมุมเลยนะฮะ นี่ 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 อันนี้คือวาดทำตามจินตนาการนะฮะ ไม่สวยยังไงก็ขออภัยด้วย อ่า ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนานแล้ว ผมก็ไม่ได้สร้างบ้านแบบนี้นานแล้วเหมือนกัน โอเค ปั๊บ ปั๊บ โอเค อ่ะ แล้วก็วางด้วยตัวนี้ ปั๊บ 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 ตรงนี้ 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 โอเค บ้านไม้แบบฉบับใหญ่นะฮะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้แล้วกัน เอ่อ ไม่ใช่ เอ่อ ตัวไหนเอ่ย อยู่ไหนอะ เจอละ อ่ะ ไม่รู้ว่าจะสวยสำหรับพวกคุณหรือเปล่านะ อืม ไว้พาร์ทเนี้ยไว้ชั้นแรกก่อนแล้วกัน แล้วชั้นสองค่อยทำแล้วกันนะ นะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจินตนาการไปด้วยอะไรไปด้วยนะฮะ บ้านผมก็จะออกแนวสไตล์นี้แหละ ที่ผมคิดนะ ตอนนี้ก็ตรงนี้เนี่ย เอาแบบ เพราะว่าชั้นสองผมก็ว่าจะเอาเป็นวิวมาตรงนี้ด้วย อ่า จินตนาการออกไหมฮะ ลองจินตนาการดูนะว่าผมจะสร้างยังไง ก็คือผมจะมีชั้นสองแล้วตรงนี้น่ะ จะเป็นระเบียงให้ออกมาให้ออกมาดูมาดูวิวนะ เออ อ่า อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ข้างในก็ยังไม่สวยเลย ปั๊บ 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 กระจกแบบบางจะสวยกว่านะครับผม ผมว่าเอากระจกแบบออกแนวสีเทาๆมาดีกว่า จะสวยกว่าเยอะนะ ดีกว่าเอากระจกใสนะฮะ เราเอากระจกบางๆมาดีกว่า เฮ้ยด้านนี้ผมกลับผมว่าผมจะไม่ทำแบบนี้นะ ก็คือผมจะเอาบันไดแบบนี้ มาทำแบบนี้ ปั๊บ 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 โอ้ ไม่ใช่ แบบนี้ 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 แบบนี้นะ อ่า ปั๊บ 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 อ่า ด้านนี้ก็วางกระจกไป โอเค แล้วก็อันนี้ ผมกะว่าผมจะใช้ไม้ทุกสีเลยนะ เออ แต่ยกเว้นสีพวกนี้นะฮะ มันไม่ค่อยสวย ปั๊บ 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 อ่า แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นแบบ เทาขึ้นมานิดนึง เริ่มเฉยๆแล้วแหละ อืม อ่า หน้าบ้านนะฮะ ข้างในบ้านยังก็ยังทำไม่เสร็จเลย ลองทำหน้าบ้านก่อนแหละ โอเค ข้างในบ้านไว้ตกแต่งทีหลังนะครับผม อ่า ประมาณนี้แล้วนะฮะ เดินเข้ามาก็สวยงาม โอเค แต่ใช้ทรัพยากรเยอะมากเลยนะครับผมในการสร้างบ้านหลังนี้ อ่า แล้วก็ต่อยาว ปั๊บ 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 แล้วก็ จะมีช่องตรงนี้หนึ่งช่อง ตามด้วย อันนี้ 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 แล้วก็กลับมาที่เดิม บ้านนี้ใหญ่นะฮะ บ้านหลังนี้ใหญ่ ผมบอกไปก่อนเลย โอเค แล้วก็มาด้านนี้นะฮะ ด้านนี้ ตรงนี้ก็คือ เอาผมกะว่าผมจะทำเป็น แบบ อืม โอเค วางก่อน วางต้องวางตัวนี้ ปั๊บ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  ตามด้วยกระจกนะฮะ ทำไมผมต้องวางกระจกนั่นหรอ เดี๋ยวก็รู้เองฮะ ก็คือบ้านตามจินตนาการนะฮะ สร้างยังไงก็ได้นะครับผม ก็คือสร้างแบบตามจินตนาการเลย Building House นะครับผมในชื่อคลิปนี้ โอเค ตรงนี้ ก็ ทุบตัวนี้ออก แล้วก็ตามด้วย วางด้วยตัวนี้ อ่ะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ อาจจะงงว่าผมจะทำอะไรตรงนี้นะฮะ แต่ผมจะบอกไว้ทีหลังนะฮะ โอเค โอเค แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ อ่า ลืมบอกไปก็คือ part นี้จะใช้ไม้ทั้ง part เลยนะฮะ จะใช้ไม้เกือบทั้ง part เลย ใช้ไม้เกือบทั้ง part เลยนะครับผม อ่า พอจะดูออกหรือยังครับผม ปั๊บ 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 แล้วก็ตามด้วยวางน้ำ ก็คือผมจะทำเป็นแบบบ่อน้ำนะฮะ ไม่สวย ตรงนี้ปิดไป ปิดตรงนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมกะว่าจะทำยังไงดี ตรงนี้ต้องสูงกว่า โอเค โอเค ผมจะทุบทำไมเนี่ย อืม โอเค นี่นะฮะ เวลาเรามาดูแล้วจะประมาณนี้ แล้วผมก็จะทุบตรงนี้ออก เพื่อให้วิวมันสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ อ่า มันก็จะ เอ้ย ผมเสียเวลากับการตกแต่งนอกบ้านมากกว่าอะไรเลยนะฮะ อืม โอเค ไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไว้ทำ ทำยังไงดี เพราะว่าสองข้างบางทีอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ ผมก็เปิดดูเฟซด้วยอะไรด้วยนะ ปวดตาละตอนนี้ ปวดตามากเลย ผมว่าผมกลัวสายตาสั้นอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเค ตรงนี้เหรอ อืม ที่คิดไว้ก็ ที่คิดไว้ก็ทำแบบนี้ก่อน บ้านข้างในก็ยังดูแบบจืดชืดอยู่เลย แต่ผมแก้ใหม่แน่นอนครับผมข้างในมันแบบจืดชืดแบบนี้มันก็ไม่สวยใช่ไหมล่ะ อ่า แล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ด้วย มันก็ยากที่จะสร้างเหมือนกันนะฮะ ปั๊บปั๊บ Before in I have time I I I ผมร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แบบนี้ก็สวยดีนะ โอเค คิดออกแล้ว <laughs> ว่าข้างบนจะทำยังไง ผมจะปิดไม้ทุกไม้ด้วย เอ่อ สีนี้ สีนี้ เพราะว่ามันจะปิดร่องรอยของไม้ด้วยนะครับผม เนี่ย ปึ๊บ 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 อ่ะ เห็นไหมฮะ ถ้าผมทำแบบนี้ก็จะสวยขึ้น แล้วก็จะสร้างข้างในเป็นไม้อีกรอบหนึ่ง มันจะเน้น เน้นเข้าไปนะครับ ชั้นสองผมก็ยังไม่คิดเลยนะว่าจะทำยังไง หรือว่าทำชั้นเดียวดี ถ้าทำชั้นเดียว part นี้ก็น่าจะเสร็จนะฮะ ยี่สิบสามสิบนาที ปึ๊บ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  อืม คิดว่าเอาตรงนี้มาเป็นแบบ ใหญ่ๆแล้วก็ตรงนี้ไว้ประมาณสองบล็อก ตรงนี้ไว้สองบล็อกเสร็จ เอ่อ ตรงนี้ ไว้ประมาณนี้เลย อ่ะ ก็ เว้นเข้ามาข้างหน้าหนึ่งบล็อกนะ ปั๊บ มันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ข้างนี้มันก็จะไม่มีอะไรแตกต่างอะไรกันมาก แต่ผมก็คิดอะไรออกแล้ว ก็คือ วิธีทำให้มันสวยงามยิ่งขึ้นอีกนิดนึงนะ เออ ก็คือการเอาใบไม้มาวางไง อืม ไม่เหอะ ไม่เอาหรอก ฝั่งนี้ไม่ต้องเอาหรอก เราต้องมาทำฝั่งนี้มากกว่า ข้างในผมค่อยคิดออกแบบทีหลังนะฮะ ผมว่าผมต้องทุบตรงนี้ออก โอเค แล้วผมก็ต้องทำตรงนี้เป็นสองอัน สองอันแล้วคราวนี้ข้างในเว้ย มันต้องทำเป็นสองอันเว้ย ตรงนี้ก็มีข้างนอกหนึ่ง ตรงนี้น่ะจะเป็นข้างในเว้ย ข้างในประมาณนี้ แล้วผมก็ต้องวางอะไรสักอย่าง เช่นกระจก กระจกเข้าไป แล้วข้างในเนี่ยมันต้องมีอะไรมาบังไว้ด้วย งั้นมันจะไม่ได้ลูกกระจกขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ใบไม้อยู่ไหน โอ้ยเหนื่อย ปวดตาแล้วนะฮะตอนนี้ หึเสียงอะไร ข้างนอก เขาจุดประทัดเหรอ น่าจะเขาจุดประทัดกันนะฮะ ดูสิ สวยขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็เหลืออีกประมาณนี้ แล้วก็ ทำขึ้นมาข้างหน้าแล้วใช่ไหม แล้วก็ทำแบบนี้ขึ้นมาเลย ปึ๊บ ตามด้วย แบบนี้ ไม่สวย ไม่สวย ผมบอกเลยไม่สวย ประมาณสองบล็อกตรงนี้ เท่ากันนะ แล้วก็ตามด้วยบล็อกนี้ โอเค <sighs> เหนื่อยนะฮะ ยี่สิบกว่านาทีแล้วแต่ได้แค่นี้เองเหรอ จะยี่สิบนาทีแล้วนะฮะ ชั้นหนึ่งก็คงจะไม่เสร็จนะฮะ โอ้ย เยอะมากนะฮะ รายละเอียด ที่ผมตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่นะ ที่ผมเงียบก็ที่ไม่ทำอะไรก็คือกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงต่อ แล้วก็ตรงนี้ โอเค ก็คือผมจะไม่เสียเวลามาตกแต่งข้างนอกทีหลังนะครับ อืม ผมเลยก็ต้องตกแต่งแบบนี้ไว้ก่อน ปึ๊บ ยาวมาเลย เอะจะอ้วก มองแล้วมึนหัวมากเลยนะฮะ <sighs> ผมทำผิดอีกแล้วเหรอ แต่ช่างเหอะฮะ ผมก็ทำแบบนี้ได้ ผมมีวิธีทริคแก้อยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บ อืม ทริคแก้ของผมก็ง่ายๆเอง เราก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องวางวางข้างล่างก็ได้นะครับผม ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บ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  อืม โอ้ เหนื่อยนะครับผม อ่ะ ชั้นแรกก็จะ ข้างในไว้ไว้ที่หลังนะ ข้างในอ่ะ เดี๋ยวผมพาตกแต่งข้างในทีหลัง แต่วันนี้ก็เอาข้างนอกให้เสร็จก่อนเนาะ เอาความสวยงามไว้ก่อนแล้วกัน ผมเพราะว่าผมเน้นความสวยงามใช่ไหม โอเค แล้วก็เอาสี เอาประตูไม้มาแทนแล้วกัน เหนื่อย หรือว่าเออ ผมลืมพูดก็คือหรือว่าถ้าผมสร้างชั้นหนึ่งเสร็จปุ๊บใครจะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมต่อก็ได้นะฮะ แล้วแต่เลย ก็คือจะไปใครจะไปทำชั้นสองต่อเองก็ได้นะไม่ได้ว่า แล้วแต่คุณเลยนะครับผม อันนี้อยู่ประมาณอันที่หนึ่งของฝั่งนี้อันนี้อยู่ต้องไปอยู่ประมาณอันที่หนึ่งเท่ากันนะฮะ ก็คือมันต้องระยะห่างก็ประมาณเท่ากันนะ อืม แล้วก็ อันนี้ก็จะแตกต่างออกไปนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเพื่อกันความเหมือนกันนะอืม อันนี้ก็อาจจะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องครัวนะฮะก็จะมีอันนี้ตรงนี้เป็นเตาเผาอะไรประมาณนั้นเออ ใครจะแบ่งยังไงก็ ผมมึนหัวมากเลยตอนนี้บอกเลย จะอ้วกแหละ มึนมากๆบอกตรงมึนมากๆ อ๋อคิดออกแล้วตรงนี้ ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเก็บไป อ้าวตรงนี้วางไม่ได้เหรอ ลืมไปมันไม่ใช่บล็อกใช่ไหม งั้นผมก็ทำแบบนี้แล้วกัน บล็อกก็ไม่ใช่อีกอันนี้ แล้วผมจะทำไงดี หาก่อนนะฮะว่าอะไรที่สามารถทำให้มันสวยๆได้แหละ อืมเอาบล็อกกระจกมาเลยมา เออเอ้ยไม่ใช่สิ เออคิดออกแล้ว แบบนี้ทุบสองอันนี้ตามด้วยวางด้วยบล็อกกระจกนะฮะ ปั๊บปั๊บเออแบบนี้สวยงามอยู่ หรือไม่ หรือไม่ก็ปึ๊บปึ๊บ เก็บ บล็อกมาบล็อกออกเท่าๆหน่อยตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เออแบบนี้ก็สวย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำถึงตรงหลังคานะฮะ คลิปนี้ก็จะจบไปแล้วแต่ชั้นสองแล้วก็การตกแต่งข้างในห้องนะฮะ ปั๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค คลิปนี้ผมก็ไม่เร่ง speed นะครับผม เพื่อให้ทุกคนสร้างกันได้นะ อืม แล้วข้างในก็ วางพื้น ผมกะว่าผมจะใช้พื้นแบบ นี้แล้วกันนะ แต่ผมทำเป็น โอเคนะครับผม โอเค ใน part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้ต่อกันใน part หน้าครับผม วันนี้ก็วันเด็กนะฮะ สุขสันต์วันเด็กกันด้วยนะครับผม โอเค กระจกอันนี้ก็คือคุณจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับผม อ่ะ ผมจะใช้สีแดงมาแล้วกันนะ อ่า ไปไปวางไปเลยนะฮะ จะวางแบบไหนก็ได้เลย เพราะว่าข้างหลังเราไม่สนใจอยู่แล้วเนาะ อืม ไปไปไปครับ วางวางวางเลย วางรัวๆเลยก็ได้นะฮะ โอเค แล้วไว้ต่อกันใน part หน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรอะไรยังไงนะฮะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวผมวางกระจกเสร็จแล้วก็บ๊ายบายกันนะฮะ โอเคบ๊ายบายกันนะครับผม ไว้เจอกันใน part หน้านะครับว่าผมจะสร้างไงต่อนะ ข้างในก็ยังไม่ได้ตกแต่งเลย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปแบบคร่าวๆก่อนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ ชั้นบนยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับผม โอเค อ่า บนรอบบ้านนะครับผม ข้างในก็ยังไม่ได้ตกแต่ง ข้างนอกยังไม่ได้ตกแต่งเต็มที่นะฮะ ก็คือ part มันกินเวลาไปนานมากแล้วนะฮะ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใน part หน้าครับผมว่า ข้างบนจะเป็นไงต่อ โอเค ฝากกด subscribe ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผม บ๊ายบาย